สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการโอนเงินจากกระเป๋า P ทู พี ไปยัง Fiat and Spot ที่จะเทรดใน Exchange Binance นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะล็อกอินเข้ามาที่ Binance ก่อน หลังจากนั้นนะครับ เราจะมากดที่ Wallet นะครับ และเข้าไปที่ P ทู พี เงินใน P ทู พี เราสามารถที่จะซื้อได้นะครับ ผมได้อธิบายไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็คือวิธีการฝากเงินเข้า Binance ด้วย P ทู พี นะครับ ทุกคนสามารถย้อนกลับเข้าไปดูคลิปที่ผ่านมาได้เลยอ่ะทีนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรากดโชว์ตรงนี้เนาะเราจะเห็นว่าตอนนี้ผมมี ยู เอส ดี ที นะครับอยู่จำนวนเท่านี้นะครับในกระเป๋า P ทู พี หลังจากนั้นนะผมจะโอนโอนไปกระเป๋า Fiat and Spot เพื่อที่จะเทรดนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะเทรดเนี่ยเราจะต้องโอนเงินเข้าไปในกระเป๋านี้ก่อน ผมโอนเข้าไป max สุดเลยนะครับทั้งหมดเลย แล้วก็กด confirm ในการโอนปั๊บอ่าเห็นไหมครับว่าจำนวนเงินตรงนี้หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเราหรือยังให้เราไปคลิกที่ Fiat and Spot ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือว่าเรามาดู ยู เอส ดี ที ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าจำนวน ยู เอส ดี ที ที่เราโอนจาก P ทู พี เนี่ยมาที่กระเป๋า Fiat and Spot เนี่ยจำนวนตรงกัน เราพร้อมที่จะเทรดแล้วนะไปไปเทรดกัน หลังจากนั้นนะครับเราจะเข้าไปที่เมนู Market ตรงนี้ และให้กดฟังก์ชัน Spot and Market ตรงนี้กดปุ่ม Fiat Market เพราะว่าเราถือสกุลเงิน Fiat อยู่เงิน Fiat ก็คือเป็น ยู เอส ดี ที เราก็มาเลือก ยู เอส ดี ที ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ สมมติว่าผมจะเทรด Bitcoin นะครับ ผมก็พิมพ์ บี ที ซี เราจะเทรดเป็น ยู เอส ดี ที ใช่ไหมครับ ก็คือ Bitcoin เป็น ยู เอส ดี ที นะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นตัวเดียวเห็นไหมนะครับ Bitcoin ยู เอส ดี ที ตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็กดเทรด อ่า อันนี้คือหน้าต่างพร้อมเทรดแล้ว เราจะเข้าเทรดแล้วนะครับ ตรงนี้คือคำสั่ง buy คำสั่ง buy คือเราจะเข้าซื้อแล้วนะ ให้เรามากดที่ buy เราเลื่อนถัดมานะครับ มันจะมี สอง ปุ่มนะครับ เราโฟกัสแค่ สอง ปุ่มนี้แค่นี้ก็พอนะครับ ก็คือปุ่ม limit limit คือสมมุติว่าราคาปัจจุบันมันอยู่ที่ สามสองเจ็ดหนึ่งเก้า ผมอยากได้ราคา สามสองสี่เจ็ดห้า นะครับ ผมก็กด สามสองสี่เจ็ดห้า จำนวนเอาเป็น หนึ่งร้อย แล้วกัน ยู เอส ดี ที มันจะบอกเลยว่าเราใช้เงินซื้อ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที นะครับ ในราคา สามสองสี่เจ็ดห้า เราจะได้รับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์เจ็ดเก้า บี ที ซี แล้วก็กด buy ปั๊บ เห็นไหมครับว่ามันจะมีเส้นออเดอร์ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นคำสั่ง pending หรือถ้าเราต้องการซื้ออีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าซื้อในในราคา market เลยถือว่าผมต้องการซื้อแบบว่าไม่สนใจออเดอร์ละนะครับ ไม่สนใจราคาไหนเลย อยากได้ทันทีเลย ผมลองยกตัวอย่างซื้อแค่ สิบ ยู เอส ดี ที แล้วกัน ผมก็กดเลยฟึบอ่ะ อันเนี้ยเห็นไหมครับ Market Order เรียบร้อยแล้ว ไวมากเลยก็คือซื้อในราคาของ Market เลย อันนี้เป็นวิธีการที่จะซื้อ เรามาดูวิธีการขายกัน แล้วก็ถ้าเราต้องการขายนะ เราก็จะมากด sell ตรงนี้ จะ limit อันนี้คือ limit กันนี่คือ Market นะนะครับ ถ้าเราจะขายในราคา Market เราก็สามารถที่จะระบุจำนวนจำนวน บี ที ซี นะครับที่เราต้องการขาย เช่นสมมุติว่าผมอยากจะขาย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี ที ซี ผมว่ากด sell ปุ๊บเนี่ยมันจะขายให้เราในราคา Market เลย ซึ่งราคา Market เนี่ยก็อิงจากตารางพวกนี้เลยนะครับที่เขาซื้อขายกันอยู่ หรือถ้า limit เนี่ย limit เนี่ยผมจะสามารถระบุได้นะครับว่าผมต้องการขายที่ราคาไหน อย่างเช่นสมมุติว่าผมต้องการขายที่ราคา สามหมื่นห้าพัน ละกัน ผมต้องการขายอ่ะผมเป็นคลิกเป็นจำนวน ผมต้องการขาย หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที มันก็จะตีเป็นให้เลยว่าจำนวนเท่าไหร่ ต้องการ สามหมื่นห้าพัน นะ ผมก็กด sell เลยปึ้ง มันก็จะตั้ง limit ให้ผมเลยเห็นไหมครับ limit sell เห็นไหมฮะ เมื่อกี้คำสั่ง sell ไง limit sell ที่ราคาเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้เงินเท่าไหร่ เห็นไหมฮะ นี่คือ sell แล้วก็อันนี้คือ buy buy คือการเข้าซื้อ อันนี้คือขาย ถ้าผมจะ cancel ผมก็กด cancel ได้เลยพับ อ่ะเป็นผมตั้งไว้แล้วกัน ผมจะรอซื้อราคานี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือขั้นตอนการโอนเงินจากกระเป๋า P ทู พี ไปยังกระเป๋า Fiat and Spot เพื่อที่จะเทรดนะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการเทรดเหรียญอื่น แล้วก็จะกลับมาที่หน้า Market อีกรอบหนึ่งแล้วก็สมมติเราต้องการเทรด SOL ยู เอส ดี ที อ่า Solana นะครับ ก็มากดเทรดตรงนี้ เหมือนเดิมครับ เราก็จะมาเลือกว่าเราจะกดเราจะซื้อเหรียญอะไร แล้วก็เราจะซื้อหรือจะขายนะครับ เหมือนกันเลยง่ายๆ แล้วก็อยากได้เหรียญไหนก็ไป search ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ ข้อมูลวันนี้นะฮะ ถ้าใครนะครับที่เห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะติดตามความรู้ดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับคริปโต อยากให้ผมแบ่งปันเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลย และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากเข้ามาศึกษาการเทรดคริปโตอย่างจริงจัง สามารถติดตาม Facebook Fanpage Mixer Krisharlan ก้าวล้ำเทรนด์อนาคต ฝากเข้าไปกดไลค์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ